สวัสดีครับ ส่งงาน Project เครื่องควบคุมความชื้นในดินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องนะครับ โดยจะใช้บอร์ด NodeMCU V3 ครับ แล้วก็ Control Relay จำนวน1 Channel ครับ อันนี้ก็จะเป็นเซนเซอร์เนาะ เป็นเซนเซอร์ ลูกค้า request มาขอสายยาว 8 เมตร ก็สายยาว 8 เมตรครับ ก็นี่เซนเซอร์วัดในดินเนาะอันนี้ในส่วนของแอปพลิเคชันครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ด้านบนสุดครับจะเป็นสวิตช์ในการเลือกโหมดครับ เป็น manual กับ auto เนาะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นสวิตช์สำหรับโหมด manual ครับ ถ้า manual ก็สามารถ สั่ง on off relay ได้เนาะ manual อันนี้ แล้วก็ถ้าเป็น auto ครับ ก็จะทำการอ่านค่าความชื้นในดินครับ ตอนนี้อ่านได้ที่ 4%เนาะ แล้วก็ด้านล่างครับ ตั้งความชื้นที่ต้องการเนาะ ตอนนี้ต้องการ 29% ผมจะจำลองโดยการครับ มันจะตัดการทำงานก็ต่อเมื่อความชื้นในดินนะครับ มากกว่าที่ตั้งไว้ 10% นะครับ เพื่อกันกรณีที่ว่า ช่วงรอยต่อระหว่างความชื้นที่ตั้งไว้กับ ความชื้นปัจจุบันเนาะ ก็ให้มันเกินไปก่อนสัก 10% แล้วค่อยตัด ประมาณนี้ปั๊มจะได้ไม่ต้องติดๆดับๆบ่อย เดี๋ยว ผมตั้งมาให้นิดนึง เป็น 7% นะครับ ถ้าเกิน 17 ก็จะตัดการทำงานเนาะ แต่ถ้าต่ำกว่า 7 ก็จะเริ่มการทำงานทันที ประมาณนี้ครับ